เขาดราม่าอะไรกันวะอะไรเงี้ยมีคนมาโกรธแทนเราด้วยนะ ผู้อื่นบนเตียงเขาก็เอาหน้าก้มต่ำเหมือนกันนะคะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงมากกว่า ที่จริงมันแบบมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบตลกมากเพราะว่าบางทีเราอยู่กันเป็นเพื่อนนะคะเพราะว่าเราก็เล่นกันอย่างนี้แบบบางทีก็แบบ เฮ้ยป้าไปหยิบน้ำให้หน่อยเอาตีนเขี่ยอะไรเงี้ยคือแบบคือเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมากกว่าอะไรเงี้ย
คนวิจารณ์นั้นตอนนั้นเรางงไหมว่าอุ้ยทำไม
ก็เลยยังถามพี่แทคอยู่เลยเขาดราม่าอะไรกันวะอะไรเงี้ยมีคนมาโกรธแทนเราด้วยนะ โอ้ยเนี่ยพ่อแม่เขาเลี้ยงมาเนี่ยยังไปเอาเท้าลูบหน้าเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกไปอ๋อแต่เวลาคู่อื่นบนเตียงเขาก็เอาหน้าก้มต่ำเหมือนกันนะคะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะไรเงี้ย
แล้วเบลเคยแบบแกล้งเขาแรงๆบ้างไหมแต่ไม่ได้อัดคลิปอะไรเงี้ย
สู้ไม่ได้เลยพี่ไม่รู้จะสู้ยังไง
แรงเยอะเนาะ
ใช่
อยากจะลูบคืนไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
เพราะเรารักผัวเราเนาะ
ไม่เชิงว่ารักไม่รักหรอกพี่แต่ประเด็นคือแบบเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงมากกว่า แต่ยังไม่บางทีเราจะแบบ บางทีเราจะเอานิ้วอย่างนี้เราจิ้มก้น
อันนี้คือเอาคืน
ใช่แต่พี่ตาก็บอกว่าไม่เป็นไรตูดเหม็นเนี่ย พี่แทคโอเค
ช่วงหลังหลายคนจะว่าโอ้คู่นี้สวีทจังเลย
หวานจัง
ไม่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือเหมือนพี่แทคเขากำลังถ่ายทำพวกรายการ YouTube ด้วยค่ะแล้วก็นะเบลก็อาจจะรบกวนฝากด้วยนะคะแท็กมาแล้วจ้าอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะมีแบบมีความเป็นสะท้อนภาพ Family มากขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพาน้องพารันไปเที่ยวพาน้องพารันไปทำรายการหลายๆอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามด้วย
ช่
วงนี้ดูเขาหวานเป็นพิเศษไหมคะ
หวานเป็นพิเศษ <laughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะพี่แทคด้วยความที่ตอนแรกอ่ะเขายังปรับตัวอยู่แล้วอาจจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยถ้าภาพลักษณ์การที่เป็นแบบสามีภรรยาออกไปอ่ะคนอื่นโอเคหรือเปล่าเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ไม่เคยคนเราไม่เคยมีเมียเนาะ <laughs> แล้วพอมีเมียพอมีภรรยาปุ๊บเนี่ยพี่แทคจะช็อกเหมือนเขาจะช็อกนิดนึงว่าทำไงดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอช่วงนี้อยู่กับลูกเยอะ แล้วก็อยู่กับเบลเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบชิน
แต่คนมองว่าเหมือนแบบคู่เราตอนนี้กลายเป็นเหมือนแบบหวานผ่านโซเชียลมากขึ้นอย่างเช่นการเปิดเผยการลงอะไรเงี้ยเหมือนเปิดเผยมากขึ้นก่อนหน้านี้เหมือนแบบไม่ค่อยลงกันอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้อีแม่อ้วนด้วยค่ะ <laughs> ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบคุยกับพี่แทคบอกว่าเนี่ยกำลังแบบช่วงนี้ก็ลูกกำลังโตพูดรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาทำรายการให้ลูกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่บอกว่าเบลก็แซ่บนะผัวก็เอ้ยสามีก็เลยรักเลย
<laughs> ผัวรัก
ผัวรักผัวหลง
ไม่ได้พี่เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้นะพี่ย่าสอนมานะ เรื่องในบ้านอย่าให้ขาดเรื่องนอกบ้านก็อย่าให้ขาดเหมือนกัน
ถามเผื่อวันหนึ่งพี่แทคเขาแบบเอ้ามีคนดูแลอย่างเงี้ยเหมือนพี่เป๊ก
อันนี้ไม่ได้อันนั้นพี่เป๊กก็ยกให้เขาเป็นเทพไปของพี่แทคจะอยู่ในเลเวลปกติค่ะ
หนูคุมได้ไหม
คุมได้ไม่ได้คือตอนนี้จะบอกว่าเสือยังไงมันก็เป็นเสือพี่ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเสือเนี่ย มันจะยอมหยุดอยู่ที่ใครหรือเปล่า
อ่า
แต่ถามว่าหยุดไหมแน่ใจ 100% ไหมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ <laughs> แต่ทุกวันนี้กลับบ้านตรงเวลาทุกวันเลิกงานปุ๊บกลับบ้านรายงานตัวโทรไลน์หาตลอดวิดีโอคอลครบโอเค
เหมือนตอนนี้เขาเปลี่ยนไปปรับตัวได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหมคะ
ด้วยความที่ช่วงนี้อยู่กับครอบครัวเยอะขึ้นเนี่ยค่ะแล้วก็มีลูกด้วยแหละแล้วนางเห็นเบลเลี้ยงลูกเนาะแล้วนางก็จะรู้สึกว่าแบบ เธอเลี้ยงลูกเหนื่อยเนาะพ่อเข้าใจอะไรเงี้ยพอนะวันหนึ่งที่เบลออกมาทำงานอย่างวันเนี้ยอยู่เขาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วเขาจะแบบกลับบ้านไปจะนอนสภาพแบบเฮ้ยทำไมเลี้ยงลูกมันเหนื่อยจังวะอะไรเงี้ยเบลก็เลยแบบ
อย่างตัวเราเองแปลกใจไหมคะที่วันหนึ่งเขาเอ้ยมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แปลกใจเพราะที่จริงปกติคือก็หวานๆด้วยกันอยู่แล้วแต่แค่พี่แทคอะเป็นคนไม่ค่อยชอบลงเรื่องพวกนี้
อืม
พอพี่แทครู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่จำเป็นปะวะที่มันจะต้องแบบหวานเลี่ยนออกสื่ออะไรเงี้ย
อืม
แต่เบลก็บอกว่าบางทีแฟนคลับอาจจะชอบก็ได้นะ
ค่ะ
ลองไหมอะไรเงี้ยค่ะใช
แต่พอออกมาแล้วคนแซวเยอะ
่ ใช่มีแต่คนบอกว่าอยากมีคนที่สองหรือเปล่า <laughs> พี่แทคอยากมีค่ะ
แต่พี่เบลล่ะ
พี่เบลบอกว่าพักก่อน <laughs> เหนื่อยมากเลย
เพราะหนู กลัวหุ่นพังไหมล่ะคะ
เออ
ไม่เกี่ยวค่ะทุกวันนี้ก็ชวนกันกินตลอดเลยนะคือแบบ 3-4 ทุ่มไปมามีก๋วยเตี๋ยวตลอดเวลา
แต่เหมือนว่าพอกว่าจะกลับมาหุ่นนี้ได้มันก็ลำบากถูกไหมเราก็เลยแบบไม่อยากจะ
ใช่เหนื่อยพี่แต่ว่าพอถ้าเลี้ยงลูกใกล้ชิดจริงๆอะค่ะมันก็จะผอมเองวิ่งตามกันทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรียกว่าปิดอู่ไปเลยไหมคะ
ช่วงนี้ยังค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า
เรียกว่ายังมีโอกาสไหมคะสำหรับคนที่สอง
มีแหละแต่รอลูกโตก่อนรอลูกโตก่อนนะคะแล้วก็แบบช่วงนี้กำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพี่แทก็กำลังเริ่มหลายธุรกิจด้วยถ้ามีคนที่สองเนี่ยจะเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นร้านสักเอยหรือว่าจะแบบตอนนี้ร้านสักก็ยุ่งพอสมควรค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอั้นมาจากโควิด
อ่า
แล้วทีเนี้ยคิวก็มาเรื่อยๆพี่แทก็ต้องเข้าไปดูแล้วก็ล่าสุดก็คือ ตอนนี้ที่กระทบหนักๆเลยจริงๆเนี่ยก็คือที่เชียงใหม่ค่ะที่วิลล่าเวียงงามล้านนาวิลล่าของพี่แทคเองตอนนี้ลดราคาอยู่นะคะสตาร์ทที่390 บาทเท่านั้นนะคะรีบจองนะคะ
เออโอ่เคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ใช
พี่พีทถ่ายเผื่อด้วยนะ